สายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้มือสิบาทุกคนไปใส่กระดาษนกเนาะถ้าอ่านอื่นภาษาลาวเป็นรองเนาะภาษาคาเป็นสตุสตุไทยด้สตุสตุไปใส่กระดาษนกเนาะละว่ามื้อนี้มามือว่าได้ไปใส่เนาะก,กันเลยค้ดออกละว่าไปใส่กระดาษนกเนาะใส่รองเบิง้งว่าอุปกรณ์กับบุมียังไงเนาะทุกคนนี่มิมเตว่าทามิตแล้วก็ ลกดวงเนาะีล่ลบกดวงตัวนี้เนาะเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้อ,อ,นอ,อีพอมาแา้วอีพอตัดมาเนาะที่แทล้ลกดวงนี้อยู่ในไม้หกหรือว่าไม้นกวางเนาะแต่ว่าที่พอ,อมาตัวนี้เนี่ยทุกคนอนลบกดวงเนาะอนี้นะเอาตัวนี้เนี่ยไปใส่รองเนาะไปใส่กระดักนก คนเอาที hmm. mm ่ใส่เนี่ยอันนึงเนาะบอไงเอาจดเมนี่อะมึงสิได้ตัวนกบ่ทุกคนเบินคลิปตัวนี้ให้จบเด้อว่าสิได้หรือบ่เออมองอะไรเอาจดแล้วจะเอาเสียบเอาไม้เสียบนี่นะทุกคนเอาไม้เสียบอันนี่แล้วก็ต่อไปเฮาก็เอา เกียงเนาะเอากระดานกเอาออกเนาะทุกคนกระดานกอกหดเสียบอยู่นี่เีินี่เนาะแล้วก็เอาลูดวงเอาลูดวงมาใส่อยู่นี่นะทุกคนในอันกระดาษนกตัวนี้อันแนวคิดของคนดอยเนาะคนดอยช่วงไรเขามาใส่กินนะนี้ช่วงนี้เขาบบได้บมีอันแมนเมานะยังมีแมนเมาเอาไปใส่แมนเมานะแต่ว่าช่วงนี้ระยะนี้นะเอาบบมีกันเลย ยังนี้เฮามีลกดวงเนาะก็เลยเอาลกดวงใส่เบิ่งเนาะสิะถือหรือบอ่ไปรับชมนํากันเด้เอเฮาใส่ลกดวงเนาะทุกคนไห้มองอ่ะอือนี่คือดีกว่าเอาตัวเดียวเนาะใส่ตัวเดียวซื้อมาใส่พี่เนาะ นี่อันอาจจะเป็นเงนี่เนาะทุกคนใส่ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะแล้วแล้วก็เอาเอานี่ลงเนาะเอากระดาษโนกนี่ลงเนาะยีดโจ้อโจงอย่างไรอย่เนี่ยทุกคน เดี๋ยวนี้ก็เป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่สมมุติตัวนกขึ้นมาพี่เนาะทุกคนก็ไปกินนี่นี่เนาะนี่กินนี่นี่มันเท็จอยู่นี่เนาะนี่กับหานเนาะกับลังนกใส่พี่เนาะทุกคนมันจะเป็นแนวนี้เนาะถ้าเอาใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะเขาตอนซอก บ่อนอันบ่อนหุ่นเนาะถ้าຖືກแดดมันโลดด่วนมันสิตายตัวน,นี้ก็ยังบ่ฮ้อนยังแหลงเนาะถ้าฮอนยังแหงเฮาไปใส่ตางห้วยตางบนได้มีน้ําเฮาไปใส่ <c oughs> เพราะว่าอันย่งนั้นอันตน,นมากินน้ําเนาะอกินน้ําก็เลยไปใส่บอนมีน้ําอาจจะถืหลายเนาะ

ไอชอตัว่นยโย่ห่บเนี่ยตเอยงออยจังไม่เสียปลาทุกคนตัวโนบ้าหลายเนาะถ้าเป็นนนี้คือจิไดยูเนะมือนี่อ่มือนะไปหอไปหอไปิมเะล ໂຕນີ້ຍັງບໍ່ຖືກເນາະນ້ອງຢູຮົາເນລໍາໄຊເນາ ไอ้ทุกคนตัวใหญ่เนาะตัวนี้เนาะใหญ่เ้อตัวนี้นะไอ้ไอ้สามตัวแล้วเด้อทุกคนสามตัวเลยเด้อตัวนี้เป็นตัวที่สามแล้วเด้อในตัวนี้ตัวใหญ่นล็กนึงเนาะได้กินอยู่ได้กินอยู่ทุกคนหกุีเสียงวะ ตัวนี้แมนลูกด้วมันกินมดแต่ว่าบดทึกเนาะโอ้ทึตัวนกทุกคนเอ้เดยวะมาบะเทียนหนูด้อ

เด็กัวแล้วพอได้กินอยู่ต้องซวยนะต่อเล่นจักหน่อยมาเบิ้งอีน้องทุกคนเฮ้ยถึกตัวหนึ่งอีกแล้วตอนนี้ก็เจิดเป๊ะโตแล้วน้องทุกคนพอได้กินอยู่ต้องซวยนะต่อเล่นจักหน่อยมาเบิ้งอีน้องทุกคน